ก็สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้ก็อยู่ใน camping3 ตอนนี้เฮลิคอปเตอร์ก็กำลังขึ้นแล้ว เดี๋ยวมารีวิวต่อไปเฮลิคอปเตอร์ขึ้นแล้วด้วย camping3 จะเป็นแบบหิมะแล้วก็บินมาที่ไหนไม่รู้ แล้วก็อันนี้ก็อยู่ใน camping อันนี้คืออะไรอ๋อ ตกใจหมดเลย เอามาจากไหนอ่ะ แล้วแตงจำได้มันต้องมีตัวยืนอยู่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอ นี่ไงเขาให้ตามไป เดินฉันมา เข้าไปในบ้าน โอ้บ้านใครเนี่ยแต่มันก็หรูอยู่นะทำไมไม่ปิดประตู โอ้ คนอะไรไม่ปิดประตูหน้าหนาวหนาวตายเลย นั่งหน่อย นั่งนั่ง นั่ง นั่ง เราจะทำอะไรต่อ จะพาไปเที่ยวเล่นที่ภูเขายังไม่ได้นั่งอะไรเลยแตงอ่ะ ยังไม่ได้นั่งอะไรเลยจะเที่ยวปลาพาไปเที่ยวอีกแล้ว เวลาพาไปเที่ยวทีไรจะชอบมีเกิดเรื่องตลอดเลย โค บอกว่าโค บอกว่าหนาว แล้วคนนั้นไปยืนอะไรหลังต้นไม้จะเป็นปีศาจหรือไงฮะโอ้ยลึกไปเลย มีใครอยู่ด้านหลังไหม โอ้ no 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 โอ้ no no มาถ้ำนี้ผ่านมา20 กว่าปีแล้วเหรอ ถ้ำนี้ถูกทิ้งร้างมา20 กว่าปีเฮ้ยโป๊ปะเนี่ย ทำไมวิ่งเร็วขนาดนั้นอ่ะ เฮ้ยเป็นท่านักเขียนแต่ไม่หน่อยอะ เรียกแต่หัวหมุน วิ่งเอ้าไปไหนอะ สนุกอะ เฮ้ย ไปที่พักเหรอ ไม่รู้ ไปก่อนดีกว่า เฮ้ยมีแคมป์อีกเหรอทำไมมันจะเยอะขนาดเนี้ย โอ้โหต้นไม้โคตรสมจริงเลยแต่ว่ามันเป็นแค่ใบนะ ข้างหลังก็ไม่เหมือนเดิมอ่ะคนไม่สมจริงเลยเป็นแผ่นเหมือนกระดาษ เขาไปไหนกันอ่ะ เฮ้ยตัวอะไร ลืมบอกไปอันนั้น ใน camping3 มันจะมีปีศาจตัวใหม่โผล่มา ใช่ กูจะรีบไปซีเด เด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 อันนั้นคืออะไร เฮ้ยเดินตามมาช้ามากเลยนะรู้ไหมคนอื่นเขารอจนจะปวดขาอยู่แล้วนี่ เข้าที่วัดเขาไม่ใช่เข้าที่วัดเข้าที่พักก่อนเดี๋ยวเป็นหวัด นั่ง เฮ้ยไฟ ไฟ ไฟ ไฟอะไร แน่นอน แน่นอนไม่เสียงใครร้องไห้อ่ะ เหมือนเสียงเด็กใน99วันโคตรเลย นั่น มันเสียงเด็กใน99วันมาก จริงนะ ไปดีกว่า เฮ้ย วงนี่คืออะไรอ่ะ ถ้าออกวงจะเป็นไงอ่ะ ไปต่อเลย ไป พวกเรานี่ ทีมแก๊ง แก๊งทีมทีมแก๊งแก๊งทีม ทีมแก๊งไหน ว่าแล้วมันต้อง เดี๋ยวแตงเตรียมวิ่งนะ อะไรอ่ะ ว้าว ไปดีกว่าลั่นไปลั่นดื้อดื้อ มันเป็นที่พระเจ้าสายฟ้าเลยฮะมันเสกสายฟ้ามาได้อะ ระวังโดนดักแน่ด้วย ระวังโดนสายฟ้าดักแน่ด้วย ไปว้าย ว้ายว้ายโดนดัก ไอ้คนนั้นไม่สนเลย ไม่สนเลยไม่สนจะไปแค่ว้า เฮ้ยมีเจ็คแพ็ค เฮลมีเฮลมีเฮลมีไป เฮ้ยไม่เสียเลือดดี พวกที่มาช้าคืออะไรหลบไม่ได้หรอแล้วเลือดคนเนี้ยทำไมไม่กระโดดล่ะคะ โอ้ my god yes ผิงไฟผิงไฟก่อน หนาวหนาวหนาวโอเคหายหนาวละ แล้วเลือดคนนี้ทำไมคุณไม่กระโดดขา ฉันอะไม่เสียสักติ่งเลย เฮ้ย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  ฮะ What มันยังมีฟ้าผ่าอีกเหรอ What ฮะ What What ฮะ What ฮะ What ฮะ ฮะ เสียงระเบิดชัดเจน แล้วต้องทำอะไรต่อ เตะประตูเลย เตะ ไอ้ เฮ้ยสงสัยไอ้ตรงเนี้ยมันคืออะไร เอียวสติงกี้ ทำไม Oh my gosh อาเชียว ติดหวัดไปด้วยคน ไอ้ อาเซียว อาซิว ทำไมแต่ต้องเป็นด้วยอ่ะทำไมไม่เข้าใจอ่ะทำไมแต่ต้องเป็นด้วยอ่ะวัดอ่ะ อาซิว เอว เป็นหวัดแล้วด้วย อันนี้ทุกคนแพร่เชื้อกันหมดเขียวเต็มหน้าจอ อาซิว อาซิวอาซิว เลือดฉันจะครึ่งหลอดอยู่แล้วรีบๆอาซิว ต้องรีบไปผิงไฟแล้วเลือดเหลือครึ่งหลอดแล้ว เฮ้ย พวกคุณเข้าไปอยู่ในนั้นได้ยังไงคะคุณเป็นโปเหรอ ว้ายโป Oh no no no.
เฮ้ยเราต้องเข้าไปเหรอ แต่ เดี๋ยว แต่เราต้องออกไปไม่ใช่เหรอออกเถอะ อ้าวเว้ย อะไรวะ Hey, I'm so cold. แล้วเราจะออกไปจากที่นี่ได้ไง ไอ้ไม่น่าจอสั่นนะเฮ้ย ไม่ เฮ้ยเราจะออกไปยังไงอ่ะมัน เอ้ยแผ่นดินถล่มมันเคยเกิดขึ้นในแคมปิ้งไหม ถ้าไม่เคยนี่สุดยอดมาก ไม่รู้มาได้ไง ทั้งที่หิมะมันไม่ได้ถมถล่มข้างบนด้วยแล้วมันมาได้ไง ไม่รู้อ่ะ หิวหิวแล้วแสบท้องหิวหิวฉันหิวแสบท้อง แล้วเข้ามาทำไมอ่ะ แต่มันเป็นเพื่อ แล้วทำไมไม่เอาอาหารมาด้วยก่อนที่จะคิดที่จะลงท่า ทำไมต้องเลือกแตงอะแตงผิดตรงไหนคะ ต้องแตงผิดตรงไหน เอาใช่ไหม คุณจะเอากับฉันใช่ไหม ได้ มูฮ่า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  แกเอาของฉันใช่ไหม ได้ใจ แกกินไปเถอะแกเกิดมาใหม่ละ ถึงไม่ตายเกิดใหม่มาอีกรอบ กูทำอะไรผิด แล้วแตงทำอะไรผิด ดัมมี่แต่ไม่ดัมมี่เลือดเต็ม เดี๋ยวบางคนพิมพ์บอกว่ามันไม่แฟร์นะ สแกมคุณสแกมมี มา เฮ้ย ตบนั้นนะ ได้ทำอะไรผิดตรงนั้น ถึงแม้ฉันจะตายฉันก็ไม่ได้ นี่หน้าจอขาว อันนี้ปีนได้ไหมปีนได้ ไม่ได้จอต่าง ไม่ เฮ้ย ว่าอะไร อีกเนี่ยมิกกี้เมาส์ มิกกี้เมาส์ เฮ้ย อ้าหนี นี่มันตัวในโค้ดสตอรี่ไม่ใช่เหรอสวัสดีพ่อ What สวัสดีพ่อ สวัสดี ฉันจะ สรุปมันเป็นพ่อลูกกัน no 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 สิง ว้ามันตดออกมา ตดออกมา เละหนีมันพ่อตดออกมา โอ้ เฮ้ยตอนนี้ก็อยู่ช่วงสุดท้ายแล้วเราต้องหนี สองคนนี้ทำ skill อ่ะ โอ้ยนี่นี่นี่ นี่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 อ่ะนี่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  โอ้หนีหนีหนีอ้าว อ้ามันพ่นไฟ แต่ต้องหลบข้างหลังนี้นี่เคยเล่นมาก่อนมันต้องเป็นอย่างนี้ นี่ไม่ต้องเป็นอย่างนี้ แล้วก็พยายามอยู่ใกล้ แค่นี้เองเหรอ โคตรกากเลย แค่นี้ เคยเล่นมาตั้งนานแล้วด้วย แล้วจะกระโดดไปข้างหน้าทำไม เดินไปเลย ไม่มันตกอีกแล้ว มันตกอีกแล้ว มันตกอีกแล้ว ว้าย ฟ้าผ่าฟ้าผ่าแรงขึ้นว้าย นี่ช่วยหน่อยดิ เมื่อกี้เจ๊ก็โดนตอน hotel มันก็โดนตำรวจจับไปแล้วไม่ใช่หรอ โอ้ my god เจ๊งเจ๊ง เต็งล้ม นั่นมันต้องทำอย่างนี้ แล้วก็ไปหลบอยู่ข้างหน้ามันไม่ใช่ไหม ไปมันอีกแล้วเหรอ นี่เนี่ยกระโดด อันนี้คือความยากระดับสูงแล้ว ว้า อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันพ่นไฟมา อุ้ยเลือดเหลือเกือบเหลืองเลยเลือดเหลือเหลืองเลย โอ้มาเลย โอ้ยจุดท้ายมันก็ตายอยู่ดีนี่นะ อะไรอ่ะ กำลัง คืออะไรอ่ะ ก็คือเราโดนมันแล้วก็โดนลากปื้อจะตกสะพาน โดนลากจะตกสะพานไม่ใช่ คือโดนมัดแล้วก็โดนลากแล้วก็จะตกสะพาน แล้วก็จะไม่ครอบครัวนี่ ไป ดัน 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 กู ตลก เอียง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  Hello พอแล้ว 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 พึ่ง ช่วยรถด้วย โอ้ ไม่นะมันเหมือนลอยฟ้าเลย โอ้ my god เสร็จแล้ว เสร็จแล้วจากจบแรก โอเค เล่นฉากจบเสร็จแล้ว เย้ To be continue เอาไม่มีเนื้อเริ่มต่อเหรอ โอเค ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ